สบายดีพี่น้อง เปิดคลิปมาก็กินข้าวเลยเนาะ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวกับแกงหน่อไม้ หากะขึ้นแต่ดำนาพี่น้อง ดำนากะเคิ่งน้ำเคิ่งพุงอยู่ โอ้ เมื่อย ขนาดค่ำแล้วยังแดดพู้น ตอนนี้กะสิเข้า 5 โมงแลงเลยเนาะ ขึ้นแต่ดำนาแล้วบัดหิวข้าวได้บัด แกงหน่อไม้กินข้าวเที่ยงหั้นแหละ มากินข้าวแลงต่อ กับปู แกงหน่อไม้ใส่ปูนาพี่น้อง มัวแต่ดำนาเนาะ จนบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง ตอนนี้ก็ยังบ่มีตากล้อง ขากล้องอยู่ตะกร้าพู้นแหละ แต่โลกามื้อนั่นแล้วก็ถิ่มไว้พู้นเลย เบิดแล้วพี่น้อง กะกินได้โดนเติบเนาะ ข้าวกะเบิด แกงหน่อไม้กะเบิด บ้า ส่วนหลายยามเวียกยามงาน หลายคนเพิ่นจ่อยเนาะ ส่วนข่อยเบ่งขึ้น เบ่งขึ้น ทั้งตุ้ยทั้งดำ กินหลาย ก็บ่ฮู้ว่ายังจะได้ดำอีกบ่ตอนแลง เพราะว่าหากะสิคายสิคะสิทักคาดอีกพี่น้อง คันมันมืดก่อนกะบ่ได้ดำ ถ้าดำตอนเช้าเนาะ ตอนนี้ก็สิไถบ่อนมันมีน้ำนี่แหละพี่น้อง อีพ่อหว่านปุ๋ยใส่อยู่ ส่วนปุ๋ยเฮาก็ใส่บ่ได้หลายเนาะ ปุ๋ยแพงประหยัดนั่นแหละพี่น้อง แดดแดด ส่วนทางโน้นผู้บ่ได้มีน้ำ ซุมเฮาก็สิดำเอาแต่โตมีน้ำนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าโตพงมันหาแข็งแข็ง บ่อนเฮาดำมื้อเช้านี่อยู่พุ้น แข็งขนาดเลย มีน้ำก็น้อยหนึ่งคือจังซี่ กะดำไป พอได้หอมเนาะ ซุมเฮาก็จักสิจักเดือนแหละจังสิแล้วนี่ฮะ เพิ่นไถแล้วขาดแล้วแล้วพี่น้อง อันนี้สิเป็นดำมื้อเช้านี่ อันนี้สิเป็นเครื่องต้มเนาะ <laughs> นี่เครื่องผง ผงกะแข็งแข็ง ดำไปนำเหี่ยวไปนำ คิดว่าดำไปนำแล้วสิงาม ถ้าเบิ่งมื้อเช้าแล้วมันสิชื่นอยู่บ่ โอ้ ตะเว็น บรรยากาศยามแลงพี่น้อง นี่คือบ่อนที่เฮาได้ดำมื้อเช้านี้เนาะ ได้อยู่บ่อนหั่น มันพงพี่น้อง ดำบ่ได้เลยหยุดเนาะ ย้านมันตาย นี่คือจุนี่ เหี่ยวเอาต้อยอยู่ เหี่ยวซะเหลือเกิน หั่น งัวได้มากัดแหละอันนี้ หากะดำไปกินี่ แดดพี่น้อง ค่ำแล้วยังแดดอยู่ การดำนามื้อแรกของเฮา ปวดพี่น้อง ปวดทั้งแอว ลำแข้งลำขาเนาะ พอโต แทบสิบ่อยากลุกแต่บ่อนนอนเลยพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าก็สิมาย่าวต่อเนาะ นี่ก็คือสิบ่ได้ดำดอก 6 โมงแลงตอนนี้ แดดยังเปรี้ยงๆ คือสิบ่ได้อันตกอีกแล้วแหละ เบิ่งทรงนี่ เบิดเดือนนี้จักสิตกให้หรือบ่เนาะ เมือหาเกือเป็ดเกือไก่อยู่บ้านพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ดำนามื้อทำอิดกาแดด แดดต้อนฮับเอาเลย ภาวนาให้ฝนตกไวๆพี่น้อง คันบ่ตกนี่ก็คือว่าแหละสิได้ดำหยุดอีกแล้วเนาะ มานี่เฮาก็สิได้อีกงานหนึ่ง น้องตัวนี้เนาะ กะคันเฮาดำ <laughs> แบบนี้ก็คือสิประมาณอัน เป็นเดือนพู้นแหละพี่น้อง เป็นเดือน เดือนกว่าพู้นแหละ จังสิแล้วเนาะ เพราะว่าคนเฮามันก็บ่หลาย คำว่าสิจ้างเพิ่นก็มันแพงพี่น้อง แพงเลยเนาะ เฮากะเงินเฮากะบ่จักสิค่าปุ๋ย ค่าน้ำมัน ค่ากิน ค่าอยู่อีก เฮ้ย สารพัดรายจ่าย อะไรอะไรก็แพง แดดค่ำส่ำนี้แหละยังแดดอยู่พี่น้อง คันมาเจอไฮ่ตัวนี้แฮงกะแตก <laughs> เป็น 2 ทิตย์ผู้บ่จัก อันนี้จังสิแล้วเนาะ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง เมื่อยนำแดด เมื่อยนำฟ้านำฝน คำพี่น้องหลายก็ไคอยู่เนาะพี่น้อง มาดำข้าวแฮงกัน ฮุบเจ้าฮุบข่อย แต่ซุมื้อนี้คันบ่มีเงินแล้วบ่มีพี่น้องเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็ต้องได้ใช้เงินเนาะ ต้องได้จ้าง บ่ว่าอยู่ไสคือกัน <sighs> ฮ้อนฮ้อน สำหรับดำนาวันแรกก็เมื่อย เมื่อยเมื่อย เจ็บเบิดกระตนกระโตนี่